พี่น้อง มื้อนี้มีบักม่วง แม่ไลเอามาให้สี่หน่วย มาหาผิง นี่ นี่ครับพี่น้อง ได้มาแล้ว ถือ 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 แม่ไลจัดมาให้เด้อนี่
โอ้ย สดๆ จากสวนเลย
แม่นครับ
ของแท้อีหลีครับ
สดๆ เลยพี่น้อง นี่ โอ้ เสื้องามตัวละ
เดี๋ยวๆๆ มันสิโดนลิขสิทธิ์ได้ มีเพลง มีเพลง แป๊บนึง แป๊บนึง มีเพลงครับ
เดี๋ยวมอดไว้ก่อน มอดไว้ก่อนนะ มอดแล้วพี่น้อง นี่ เตรียมดำเนินรายการ วางแผนไว้มื้อหนึ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่าหัน <laughs> นั่นละ พี่เพิ่นธุระหลาย
ส่วนมากสิวางแผนมื้อนี้ได้กินอีกสามมื้อ เนาะ
นัดไว้ก่อนดิ
เออ นัดไว้ก่อน เดี๋ยวสิไปเฮ็ดแจ่วพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดแจ่ว เดี๋ยว
เออ ถ้วยใหญ่ๆ เลย
เอาถ้วยใหญ่
นี่แหละพี่น้อง
เต็มๆ เดี๋ยวหากัน
หาหยังล่ะพี่
ไข่เจียว
ขออภัยในเสียงรบกวนเนาะครับเนาะ อยู่นำบ้านนำหยัง ถ่ายทำในที่โล่งแจ้ง
สิพาเฮ็ดแจ่ว แต่ว่าสูตรนี่ กวนเครื่องปรุงยากๆ นี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ออก ก็ออกไปตอนนี้ก็ค่ำพอดี
แม่นอยู่พี่ แต่ว่าออกไปส่ำนี้กำลังถ่ายรูปงามเด้
ก็สิไปตั้งอะไรนี่มันก็ค่ำพอดี
ตัวสิไปเซ็ตของเด้
แม่น มื้อนี้ติดธุระอีหลีมื้อนี้ ธุระธุระ เอาขวดเลยเนาะ
นี่พี่น้อง มีหยังเนี่ย มีเป็นบักพริกพี่น้อง น้ำตาล แล้วก็แม่นหยังนี่
ใส่ปลาแดกแล้วบ่
ใส่อยู่พี่ เอามาหยังสองกระปุกอีกน้ำตาล น้ำตาลสามกระปุกเลย
เดี๋ยวรอสักครู่
มีความรักบ่คือหวานเด้อ
เออ คนกำลังมีความรัก
เออ มีน้ำปลาพี่น้อง แล้วก็มีกะปิกับแม่นหยังนี่ ข้าวคั่วบ่ โอ้ อันนี้อันผงวิเศษพี่น้อง ซอกไปแล้วบัดนี้
หาซอกกันเลย ใส่บีแล้วมั้ง
บี ช่างว่าเนี่ย
ใส่ปลาแดกครับอยู่
น้องพรดิ
ใส่อยู่
สูตรนี้สูตรหวานตับขา ใส่เลยน้ำตาล อย่าปล่อยเลย น้ำตาลใส่แบบดุดันไม่เกรงใจใคร ใส่ลงไป ที่เหลือหลายลูกเนาะ ใส่เดียว โอเค ว้าย มันเป็นเหี่ยพี่น้อง มันเหี่ย เหี่ย เปิ้ล เหี่ย เปิ้ล เดี๋ยวไปหานี่ เออ เอาไปใส่ เอาไปใส่ถุงแดง เอาไปเดี๋ยวไปเนี่ย นี่ เอาอะไร ไม่ทันเลย มา ข้าวคั่วเนี่ย อะไรแบบ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว เดี๋ยวกินสามมื้อ น้ำปลาไป มีไหม ใส่น้ำพริกเหรอ ครับ กะปิโอเคครับ เออ เอ็กซิเดนต์เล็กน้อย โอเค โอเค ไป ไป ใส่กะปิเข้าไป ไม่เห็นเลย เข้ากับตัว เอาใส่ปลาแดก ใส่บ่ เหงื่อแตกมัน ตี ตี ตีก่อน ตีกะปิมันละลาย ดุดันไม่เกรงใจใครมีแจ่วใส่เนี่ย ไป ใส่ไป เออ ไม่ต้องเผ็ดตัว ไป ไป หมดตัว ของแท้ ของแท้มากเลย เฮ็ดกะปิมันละลายก่อน ลงเนาะ ง่ายๆ เอาว่าเฮ็ดง่ายง่ายแต่ว่า
มาฮอดขั้นตอนการหั่นพี่น้อง อันดับแรกเราก็ต้องปอกเปลือกก่อน นี่แจ่วของเรา เดี๋ยวผม
ม่วงล้างแล้วเด้อ
เดี๋ยวผมเอาอันนั้น เอาหัวหอมใส่ก่อน บักม่วงล้างแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าหั่นเป็นเบื้องหลังนะ
เออ
นี่โรยเข้าไป คนเลยบ่
คนเลยครับ ซิมมึงเด้อ บ่แซ่บอีหยังกับเพิ่มได้
โอ้ย นี่เทไปใส่เนาะ
เจ้าโทรไป
ไปวัดเด้อ มึงหันแนะนำโทรมานำ ที่เบิ่งดีๆ
ที่เบิ่งก่อน
บ่หวาน บ่มัน
กูว่าแล้ว
บ่เลี่ยน
บ่กินดีกว่า
บ่กินดีกว่า
เพิ่มปลาแดกก็ได้ข้างหลังบ้าน
ก็ดีอยู่พี่
อีสายเลยพี่น้อง อันเนี้ยปอกกับพวกเขา
นี่พี่น้อง แจ่ว
เออ หัวตัว
คน
ของไหนดี ที่หัวหอมหอม
เดี๋ยวฝานบักม่วงแล้วเราไปเจอกันนะหน้ากล้องเลยครับผม
โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนกิน นี่ครับพี่น้อง แจ่วเขาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย บักม่วงก็เรียบร้อยแล้ว ไปกินกันเลยจ้า
ไปกินกันเลย มันคงลงอีกจักหน่อย
นี่ไงวะ พอแล้ว ตูดเอา
ตูดเอาใช่ไหม
เออ นี่
โอเค โอเค มีเบื้องหลัง
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ้า
ครับ
มา มื้อนี้กะ
ได้บักม่วง
ฟิล์มได้บักม่วงมาต้อนนะฮะ
มีอะไร เออ ซื้อมาแต่หน้าครับ
ยายอะไรเอามา
เดี๋ยวจัดทรงผมเล็กน้อยก่อน
รอแล้ว รอแล้ว
นี่เหรอเนาะ
บักม่วง บักม่วงส้มเลย แก้ธุระส่วงวัดพอดี แจ่วพี่น้องมันอาจจะบ่เห็นจักหน่อยเด้ เฮ็ดจั่งใดดีนะ
คน คนขึ้น คนขึ้น
เออ สมัยตะกี้พี่น้องเว้าสู่ฟัง ย้อนวันวาน อาจจะ เดี๋ยวสิเอาตัวอย่างคลิปขึ้นมาให้เบิ่งนะคะ
อยู่นี่นะครับเนาะ
เอ้ย อยู่นี่ล่ะ
เออ อยู่ไสก็ขึ้นรถ <laughs> มาได้ขึ้น
ไปกินบักม่วงอยู่นาพี่น้อง ไปกินบักม่วงอยู่นา
ตั้งแต่สมัยบุกเบิกเลยนะ ตั้งแต่สมัยบุกเบิกช่อง
เออ โอ้ จักปีที่แล้วฟิล์ม
4 ปีพี่
4 ปีที่แล้ว
แม่นครับ
จวดเลยตัวบัดนี้เฮา เฮานั่งถือทางบ่นี่ บ่เป็นหยัง ใส่ทางนี้ก็ได้
แม่น คลิปนั้นผมอยู่นี่ถือแล้ว บ่ แล้วพี่ก็อยู่ทางนี้
เออ
แล้วมีอยู่ มีอยู่
ตัวอย่างบ่ พี่น้องเฮ็ดแบบเป็นแบบได้ บ่แม่น นี่ อีสายกับอีสายซั่นดอกหวา มันบ่แม่นอัน มันบ่แม่นอันนะ มันบ่แม่นอันถ้วยใส
แต่ว่าได้อยู่ นี่พี่ นี่ถือแล้วคนละมุมกัน กันนั่งอยู่นี่ คนละทางนี่พี่น้อง
เห็นบ่
แต่ไปจำได้นะครับ นี่แหละ
คลิปยอดวัน
บ่เอาหลายครับพี่น้อง
จวดเลย
นี่พี่น้อง ราด
มะม่วงสมดี
บ่หลายอย่างทาง ยัด
ยัด
ตามอันสไตล์ไอ้เบ้าเหินเพิ่นเนาะ
คุยตอนหัวหอม
กรอบๆเลยพี่น้อง
ส้ม
ส้มมาก
กรอบ บ่กรอบมันแกบักม่วงมุตตามา
เหี่ยพร้อมแล้วก็หันมันดิ้นเนาะ มันสด
มันสด ฝานไปกับเหี่ยไป
เอ้ย เดี๋ยว จองห้องน้ำเด้อมื้อแลง ผมจอง
กะยาคนละห้องอยู่ดอก
บี
อีสายพี่น้องเอ้ย
ก็สิมีเพลงนำเนาะ ได้ยินบ่ ในกล้องอาจจะบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง แต่ว่านี่พี่น้อง คุยหัวหอมขึ้นมา ใส่เลยครับ
ส่วง คุยแจ่วพี่น้อง อัวตัว เอ้ย ม่วงพันธุ์หยังพี่
ม่วงใหญ่พี่
ม่วงใหญ่ ลกล่องบ่
ม่วงใหญ่บ้านเฮาน่ะ ม่วงส้ม แจ่วก็สิแบบความนัวๆเนาะพี่น้อง มีความเผ็ดจักหน่อย ตัดกับความส้มของบักม่วง
แม่น
ในการ
เลิศ แต่ว่ามันเป็นกระปุกใสซื่อเนาะ มันเป็นสีใสๆนี่เลิศ เบิ่งในหัวหอม คุย เป็นไง
มันโกนบ่
มันสด
โกนห่าง
บาด ส่วง ส่วงไข่ สมัยตะกี้เนาะ ไปกินอยู่นา ต่อยมากินเลย
ต่อยมานั่งฝานเลย
เอาซ้อนออกก็ได้ครับ อืม
ตักราดพี่น้อง หัวหอม เดี๋ยว ย้านมันเหี่ยคุยขึ้นจักหน่อย ใส่เลยครับ
ส่วง บอกดี ส่วงวะ ส่วงวะ
เออ อัน ช่วงนั้นเนาะ แบบ ผิงกำลังไปวิไลเนาะ
เออ
ไปวิไล
ช่วงสมัยตะกี้เนาะ
แม่น แล้วก็มันสิมีช่วงคลิปแรกๆ ก่อนคลิปบักม่วงหรือหลัง ที่ว่าเฮานั่งกินข้าวกันอยู่หั่นนะ
น่าจะก่อนแหละ
มันสิมีอันม้าหินอ่อน อันม้าหินอ่อนตัวนั้นเอาวางไว้แล้ว
อืม
นั่งกินนำกันเลย ต้นกำเนิดมา
ตั้งแต่ฟิล์มอยู่ ป.ไหน
บ่แม่นว่านับไป 4 ปีที่แล้วนี่ ป.ใด อันเดี๋ยวนี้
ป.6
อยู่ ปวช ปวช 2
ม.3 ก็เรียน 3 ปีเนาะ
แม่น
ประมาณ ป.6 พี่น้อง
ประมาณ ป.6
ใหญ่เป็นบ่าวไปแล้ว สูงกว่าผิง สูงกว่าข่อยยังวะ
เด็กน้อยซุมื้อนี้ใหญ่ไว
ใหญ่ไว สูงไว
บอลแม่พี่น้อง แฮงผู้ใหญ่
แฮงสูง
ผมว่าผมผู้ใหญ่น่ะเด้ แต่ว่าน้องมันอยู่ ม.3 ครับ ผู้บักใหญ่หนึ่งแหม แล้วเบิ่งสูงเจินเทินเจินเทินขึ้น เด็กน้อยซุมื้อนี้จักแม่นกินอิหยัง แม่นบ่พี่
นม นมก็บ่ได้กิน ยอดข้าว
คันเว้าพื้นนมนะ สมัยตะกี้อันเอาไป
หาดถนน
มาแล้วจักแม่นหยังเนี่ยเอาไปขาย
เออ
เอาให้
นมโรงเรียนนะ
ผู้นั้นผู้นี้แหม
เออ
ถ้าผมหันบ่รู้ว่ามันเกี่ยวกันบ่นะพี่น้อง แต่ว่าผมหันบ่เฮ็ดคือผู้อื่น แต่กี้อันนมโรงเรียนบ่ ผมนี่สิมักเอามาเฮ็ดอยู่สองอย่าง คันหน้าหนาวเนี่ย ผมสิเอาไปต้มใส่น้ำตาลจักหน่อย
หน้าร้อนเอาไปแช่ช่อง
แม่น เอาไปแช่ช่องฟรีซ นี่ รู้ใจ
มันสิเป็นคือไอติมเนาะ
แม่นครับ แหนเลยบัดนี้
แหนเลย
ออกมา ย่านเหี่ยก็ใส่ถ้วยจักหน่อย
มันสิเป็นเกล็ดน้ำแข็งพี่น้อง
แม่นครับ
มันสิคล้ายๆน้ำส้มเกล็ดหิมะ หมายถึงว่าอันเป็นเกล็ดนะแต่ว่ารสชาติก็เป็นนมนั่นแหละ
เป็นเกล็ด แซ่บเด้พี่น้อง
แซ่บ
คลายร้อนดี
แม่น หน้าหนาวนี่ต้มใส่น้ำตาลเนาะ
แม่น
อยู่คล้ายๆน้ำเต้าหู้ก็ว่าไป เขาเจ้าแจกเทื่อละลังนะ
แต่กี้บ่ เพิ่นมื้อหนึ่งนี่เพิ่นสิแจกมื้อประมาณสี่ห้ากล่อง ช่วงปิดเทอมจั่งเป็นลัง
ครับ แต่ละมื้อ เผ็ดบ่ฟิล์ม
หาอยู่
บ่น่าใส่เพิ่มเลย
หาไม้มาตั้งอยู่นี่จักตัวเนาะ
กรอบๆ เนาะ
เขาเอิ้นว่าอันอิหยังก่อน ASMR
ASMR
แม่น
เสียงกรอบๆ
แต่เบิ่งทรงสิได้ยินเสียงมอไซค์หลายกว่าเสียงกิน แจ่วนี่เฮ็ดถ้วยหนึ่งกินได้3-4มื้อพู้นล่ะผมว่า
ปลาเผ็ด
อุ้ยหาตอนหอมก่อนพี่น้อง
บ่มีตอนปลาแดกบ่ได้ใส่ปลาแดก
โอ้ย ฉีกเนาะ ราดพี่น้องตัวใส่ตอนหอมจักหน่อย
ตะกี้อ่ะ เปรี้ยว ไปกินอยู่หน้าพิง มะม่วงดกเนาะ
อืม
เฮ็ดแจ่วไปพากันขี่มอเตอร์ไซค์บ่คือไป แม่นบ่ ทำไมตะกี้
พริกแดงพริกแดง
เออพริกแดงในตำนาน
มื้อนั้นผิงย่างมากระซิบว่าบอกป้าว่าเอาพริกแดงเด้อว่าซั่น
เออ
จำได้เด้จำได้เด้นั่งอยู่นี่หรือนั่งอยู่นี่วะ
ตอนออกรถบ่
เว้านำกันแม่น ผ่านไปมื้อสองมื้อหรือมื้อเดียวนี่ล่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้ลุงกับป้าเพิ่นยังอั่น
ขายของบูม
เออยังขายของอยู่ยังเป็นเขาเอิ้นว่ารถเร่เนาะขายปลาหมึกขายอาหารทะเล
รถเล่ เล่ขายปลาหมึก
มาจอดลงมาโอ้รถไผวะสีแดงงามแท้เนาะ <chuckles>
ซุมื้อนี้มุนน้ำพัดแล้ว ตามมัน
เขาเอิ้นว่าผ่านการใช้งานมาอย่าง ทุลักทุเล
คุ้มค่า
คุ้มคุ้มอีหลีพี่น้อง
ตั้งแต่พิงอยู่ปวช.1 พุ่นเด้หั่น
อื้อหือ เดี๋ยวเด้อ
สู้ อู้เผ็ด ตายบ่ ขอบคุณครับ
เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยพี่น้อง มาหน้าบ่พี่
โอ้ ว่าเสียไปซื้อน้ำอยู่นั่น รถคลิกบ่อยู่
โอ้บ่เป็นหยัง
นี่ก็ออกบ่ได้ <laughs>
เอาน้ำเปล่าไว้ได้ดอก
เออน้ำเปล่าแต่มันบ่เย็นได้ครับ
บ่เป็นหยัง มันบ่ร้อนแล้ว เอาก่อนนะ
เออ
ไปบ่
ขอแก้วหนึงก็ได้ อืม สุดยอด ใส่กะปินำ ขอบคุณครับ
ครับผม ขออนุญาตเด้อพี่น้องลองเบิ่ง
เออ
กะปิครับร้านก๋วยเตี๋ยวไปจิกของยาย่ามา
ปีล้วนๆบ่
นี่พี่น้อง
อื้อหือ
คุยเลยแต่กี้บ่มีแจ่วแบบ
ผิงลองน้ำเนี่ย
แต่กี้บ่มีแจ่วก็จั่งซี้แหล้วลางเทื่อก็รสดีลางเทื่อก็แบบ
รสดี รสดีซองละ 4 บาทตะกี้
ไปนำไร่นำนาลางคนก็แบบไปโรงเรียนเนาะพี่น้องนี่กะปิเน้นๆพี่น้อง
อืม หอมนี่แล้วกะปิเนาะ
ก็มีความนัวๆหอมๆสไตล์กะปิ
เค็ม หอม เค็มแบบนวล
ได้กินกับอันนั้นเนาะ อันเขาเอิ้นว่าหยัง น้ำปลาหวานแหม
เออ แม่นอยู่
แต่ว่าเฮ็ดแบบใส่กุ้งแห้งหลายๆ แบบใส่แบบกินเองแหม
ตายบ่ เผ็ด <laughs> มักบ่ มันกรอบ มันเปรี้ยวเลยอะ มื้อหน้าเดี๋ยวตำ โอ้ย ยำ
ยำ หาแนวมาใส่นำ
แม่น ยำใส่ถั่วลิสง
ใส่ตีนไก่วะ ยำแจ่วหรือใส่หยัง
ใส่ข้าวโพด ใส่ตีนไก่
โอ้ ได้การ
เดี๋ยว
ซิม ซิม เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นได้ยิน เพิ่นสิฮู้ว่าคลิปหน้า
เพิ่นสิฮู้ว่าคลิปหน้าเฮาเฮ็ดหยัง
แม่น
เฮาต้องใส่คลิปหน้าเด้อ คลิปหน้าเด้อ เอา โอเค โอ้ย
เอา กินพี่น้อง
เสียงกรอบ เผ็ดว่ะ เซ็กซี่ได้อยู่ได้บัดนี้ ตัวเผ็ด ตัวบ่เผ็ดบ่
ได้อยู่ บ่เผ็ด แต่ว่าอยากฮ้อนท้องแน่ แล้วเขาว่าฮ้อนท้องบาบ
ฮ้อนท้องบาบา ที่มาของคำว่าฮ้อนท้องบาบา
แม่นพี่น้อง บ่แม่นแต่อันนั้นแนวเดียวเด้ อันนี้ก็แม่นคือกัน พี่น้อง
เอิ้นนกเพิ่นปิดแล้วบ่คัน ในพิงเลี้ยง
ว่าอยู่
ถ้าขยันก็ย่างไป
ย่างไปเบิ่ง แต่เวลามันก็น่าสิปิดแล้วนะมั้ง ยังบ่ปิดพี่
เออ เดี๋ยวพิงใจ
เอาอะไรพี่ เอาอะไร เอาน้ำปั่นหรือน้ำเย็น
เอาโกโก้ปั่น
ครับ
ใส่ให้ผมกำน้ำ
ครับผม
พี่บอกอย่างนั้น บอกว่าเดี๋ยวเออพิงไปจ่ายตรงนี้ มาสิ แก้ส่วงไข้ รีวิวหน่อยค่ะ
แล้วย้อนแสงพี่น้อง
ว่าเป็นยัง แสบเพื่อ
บู๊ เสียง
เสียงหย่ำไหม อย่าสมัครออกกล้องเด้อ
โอ้โหเนาะ
อันเปิดแฟลชดีวะ โอ้ แฟลชฟิล์ม
ว่าแม่นอันเขาเอิ้นว่าหยัง อันยำเปลือกบักแตงโมไหม เคยยำเบิ่งอยู่บ่ ป้าเพิ่นก็คุยแบบน่ารักน่ารักเนาะ
คุยแบบน่ารัก เสียงกรอบ เป็นไง เสียงยำ บักม่วงเขาเอิ้นบักม่วงหยังกับพี่ ม่วงใหญ่
ม่วงใหญ่
แก้ว บักม่วงแก้ว แก้วใหญ่
แก้วใหญ่กับแก้วขมิ้นนี่บ่คือกันบ่
แก้วขมิ้นมันสีเหลืองเลยครับ
บ่ว่าแก้วขมิ้นมันสีเป็นหน่วยใหญ่ๆกว่านี้
แม่น หน่วยใหญ่แล้วก็สีเหลือง แซ่บคือกันนั่น เพราะว่ามันออกมันๆ เปรี้ยวอมมันไหม
มันสิบ่ส้มครับ
แม่น อันนั้นกินเล่นได้ สัมผัสแล้วนะ
โอ้ วัยรุ่น
มันนะ
เนาะ มาถ่ายฉันเห็นอย่างนี้
เป็นยังไงครับ แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
แต่ว่าพี่น้อง กูอ่ะ ส้นแก้วนะ ขออนุญาต
เพลง
คนละแก้ว อ้าย
ชื่นใจพอดี
มันชื่นใจ กินต่อได้อยู่เด้ แสงใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าพี่น้องมองไปด้านหลังนะ มองกระจก พี่น้องสิเห็นว่าฟ้ากำลัง เขาเอิ้นว่า
เออ ฟ้ากำลังโยน
กำลังค่อยลงนะ
อาทิตย์ใกล้อัสดง
อาทิตย์อัสดง เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันผู้ทางคนไกลเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองกรุงเนาะครับ อันผู้เฒ่าเพิ่นละเลยแต่งผญาไว้ว่า ยามมื้อแลงลงค้อย สายลมวอยพัดไม้ผ่าน ออกมาจากกาวตาน คิดฮอดบ้านอยู่บ่เซาแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อาจสิบ่มีอิหยังก็ เขาเอิ้นว่าอาจสิบ่มีโอกาสกลับมาเยี่ยมยามถามข่าว
โดนๆ ได้มาบ้านเทื่อเนาะ
ก็เป็นอีกแรงใจหนึ่งเนาะครับ ก็สู้ต่อไปครับพี่น้อง ความจน ความบ่มีเงินมันบ่เข้าไผออกไผดอกครับ
แม่น ก็ความจนมันน่ากลัวคือว่าล่ะ
พยานครับ อีหลี เดี๋ยวอันปิดเสียงจักหน่อยก่อน
ก็เทศกาลก็ค่อยกลับมาเติมกำลังเนาะ เติมชาร์จแบตเนาะ
เติมกำลังใจ ชาร์จแบตครับ
แม่น
ขอบ
สมัคร ยุงก็เริ่มกัดแล้ว ชื่นใจ เชิญชวนพี่น้องมาทำบุญนำกันเด้อ จากงาน เชิญชวนพี่น้องนะ
งานฉลองศาลาวัดบ้าน
มาร่วมทำบุญลงทานนำกัน ผู้ใดสิมาร่วมงานก็ได้ เอ้า อำลาพาจาก
ธุรกิจ <laughs> นักธุรกิจ
แสงเบิดแล้วพี่น้อง
แสงเบิดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสขนาดเสียมื้ออื่น เอ้า เฮ็ดเมนูหยังเฮา
จังหวะเด้อพี่
มื้ออื่นเฮาว่าง มื้ออื่นหยุดร้านนำ
คิดว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังดี โชว์ฝีมือหยังดีเฮา ยำ ตำ ลาบ ก้อย
ลาบบ่ ลาบงัวบ่
ซื้อตีนไก่มาเฮ็ด โอ้ย จังว่ากันเฮา จังว่ากัน จังว่ากัน
มีหลังไมค์แน่นอนครับพี่น้อง
<laughs>
เอ้า จังว่ากันเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฮอดเวลาอำลาพาจากเนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานทุกๆคนเนาะครับเนาะ รักช้างน้อยๆ ขอให้รักนานๆครับผม เยี่ยมยอดครับผม ถึงเวลาแล้วก็ขอสวัสดีครับ
บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบายครับผม
แล้วเจอกันไลฟ์สด